สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งครับ วันนี้ก็จะพาไปขายไข่ไก่สด เอ้ย ขายไข่สดนะครับผม
เสีย
<laughs> สูตรใดอีก เฮ้ย เออไม่รู้ พาสมหวังมาหาฝรั่งอีกแล้วครับวันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ มากับเจ้าร็อกกี้ในตำนานครับ ตำนานที่ไม่มีวันตายนะผม แหม คันนี้นี่ ถือว่าหนึ่งในรุ่นอีซูซุเลยนะครับ มาเทหินให้ เสี่ยวป้าเหลากันนะครับวันนี้ อยู่บนน้อไอทิศฝรั่งเขานี่ เดี๋ยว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 เขาไปเจรจาก่อน เว้ยเขา ตั้งเตรียมหัวขึ้นละ
ไปอยู่บ่ไปเจรจาไป
ไปจอดให้มันเห็นรถเขาก่อนจอดหน้าประตูก่อนนะ โอ้หมาแห่งแต่ตัวใหญ่นำพี่น้องเอ้ย
บ่กัดดอกมันบอก
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด ไม่กัดแต่สวบ เออ โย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 
ที่ว่า หลักเอาหลักเบรกเลย
โยโย มาถึงก็ต้องกดออดครับกดกระลิง มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมเอ้ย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 โต โตใจหมดเลยโอ้ประตูเลื่อนเองได้พี่น้องโอ้ตกใจไปเลยครับ โอ้ เดี๋ยวก็มาจอดนี่ก็ได้สิ เฮ้ยประตูหนีบมึงเนี่ย นี่มาดูผลงานครับป้าเหลาทำ ลูกลังไว้ให้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ไหนไม่รู้ว่าแกอยากได้ตรงไหนอีกนะครับเดี๋ยวดูก่อน อ๋อน่าจะตรงนี้หรือเปล่า โอ้สวยครับนี่ ลูกลังมันเป็นแบบนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไหนโย ตรงไหนอีกบัตร เก็บงานให้นะครับนี่ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันขังนิดนึงครับน้ำขังเราลูกรังมาเสริมให้ครับก็ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเอ่นว่า เขาถูกกันกับป๋าครับก็ต้องช่วยครับต้องช่วยกันนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ อืม เก็บงานให้นิดหน่อย ไปร้านสร้างออดเลย อืม หยอดไว้ตรงนี้เลยเด้อป๋าเรา นี่ เกียรเชียงไว้นี่แหละกบลุมมึงนี่ ต้อง ต้องทำให้ถูกใจนะครับ แดดดีแดดดีเขาให้เรียกว่าแดดดี ถ้าไม่ถูกใจบ่ได้เลยพี่น้องบ่ถูกใจนี่โอ้ บอกกันบ่ฮู้เรื่องเลยนะครับ แกบอกว่าฝนตกน้ำขังตรงนี้ หยอดตรงนี้อีกหน่อยสมหวัง สวยมากครับ เอฟ ซี คนไหนที่ได้ดูตอนทำนะตอนทำมันขี้เหร่นะตรงนี้ เหมือนเป็นดินเลยครับแต่ว่า พอโดนฝนไปมันสวยครับนี่ เป็นลูกรัง นะครับ สมหวังขับร็อกกี้ครับวันนี้ หน่อยหนึ่งเด้อหน่อยหนึ่งเลยตั้งถอยก่อน พอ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  ถอยหลังเบรก เบรก พอพอ เบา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  พอพอพอ ทำนี่แหละยกดำเดี๋ยวยายไปมองนี่จังหน่อยเดี๋ยวให้เขาเขาเกตเขา
สายไฟหลาย
เอายกไปได้ยี่ดอก พอ ไปไหนเนาะ เฮ้ยเอาลงเที่ยวทั้งนาพุ่นเดินหน้าไปเดินหน้าหักซ้ายไปเลย เอาลงหน่อยนึงวะเดินหน้าไปเลยก็ได้ไม่ติดดอก ไปเดินหน้าไป หักซ้ายไป เลยเลยหักซ้ายอีกซ้ายอีก เลยเลย อีกอีก พอพอ ยกได้ปะ ยกก่อน พอพอพอ โดดน้อยๆโดดน้อยๆแค่ค่อยเด้อ โดดอีกทีนึง อีกทีนึง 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 พอ ลง โอ้นี่เด้อปลาเหลาเด้อ ให้คันมาเกียรเสียงจากเสาไฟนี่แหละครับนี่เสียงไปหาอัน ท่ออัน สายยางแหละครับต้องสั่งปลาเหลานะครับไม่งั้นไม่ได้ครับ ฮะ
ได้ดี
เออ บางๆ ตัวนั้นเดี๋ยวค่อยมาเสริมอีกที
ได้ไหนที่ข้างนี่
เอาพุ่นก่อนว่าว่าสัน
โอ้โหพวกคุณยายกับแม่มันรถไถภาษา
นี่ครับ มองนี้ก็ฝรั่งบอกว่าทางมันแคบครับปลาเราก็ทำไม่หนาครับนี่เดี๋ยวต้องเสริมตรงนี้อีกด้านข้างยาวเลยครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ซ้ำนี่ทีมงานปลาเราบ่มีปัญหาครับพี่น้อง เฮ็ดให้ได้เบิดครับนี่ ขอแค่บอกครับ จัดให้ตลอดว่าสั้น นี่ฝรั่งบอกว่าให้ตรงไปนี่ครับมันไม่เต็มครับตรงนี้ ต้องเอาให้แกให้เต็มนะครับไม่งั้นไม่ได้ สวยงามพระรามแปด นี่ สุดยอดครับ ก็ นี่แหละ สำหรับผมนะผมชอบลูกรังครับลูกรังมากกว่าเอ่อหินหินดำหินคุกนะครับเพราะว่ามัน เอ่อพวกหินดำเนี่ยเวลาฝนตกหลายๆครั้งเนี่ยมันจะ มันจะจมไปกับดินครับ แต่ถ้าถ้าเป็นหินลูกรังเนี่ยมันจะฟูฝนยิ่งตกมันยิ่งลอยยิ่งตกยิ่งลอยครับนี่ โอ้เบิ่งห้อยฝรั่งเพิ่นเฮ็ดร่องน้ำไหมโอ้ เอาทางเราอยู่ครับเบิ่งมาดูผลงานกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ เฮาแบบ เฮ็ดไปก็ติดตามผลงานให้นะครับเนาะ นี่สุดยอดครับ นี่ประมาณนี้ครับ สวยงามครับผม มากับสมหวังสองคนครับ อ๋อ เอาบางๆเด้อไปเรื่อยๆบ่ต้องหนาหรอกเดี๋ยวมันสิสูงกว่าบ้านมันอีก เอกเอก พอพอพอ โดดแห้งกันหน่อยนึง เบรก บ่บ่ต้องขึ้นดำ โดด เฮ้ยบ่ต้องดำบ่ต้องดำ เอาลงหน่อยนึงถอยมาอีก บางโพด โอ้ ลูกน้องกู เอาลงหน่อยนึงลงหน่อยนึงมันไหลไปได้นั่น นั่น โอ้เฮียเอ้ย สมหวังเฮียหวังนี่ไม่ธรรมดาครับนี่ อ๋อ เออยก กะว่าฮอดมองอะมองแว่งๆนะเอาพอดีแหละ อีก พอ โดดแห้งๆนะจะหน่อย ยกน้ำน้ำ เฮ้ยถ่ายไปอีกมันว่าอะไร มันเหนียวมันติดอยู่นั่นน่ะ ต้องเทไปดีๆครับมันบางครับพี่น้อง อ๋อ ยกอีก ยกอีก พอ พอพอขึ้นดำไปน้ำเลย ไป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  เออ นี่สวยครับ ยายบางครับ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนนะสวัสดีครับนี่ รูปร่างสวยๆครับ